สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับไซอีกแล้ว วันนี้ไซจะชวนเพื่อนชาวราศีเมถุนนะคะ มาเปิดไพ่เช็คดวงความรักในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ การทำนายวันนี้พลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างคุณกับเขาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆได้รับคำพูดที่ไม่ดีหรือพลังงานลบที่ไม่ดีต่อใจนะคะ ก็อย่านำไปคิดมากให้รับเฉพาะพลังงานบวกนะคะ สี่ถ้วย ทำไมดูเบื่อ ทำไมดูอะไรไม่ค่อยชอบใจนะคะ มีความรู้สึกไม่ค่อยชอบใจอะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นในแนวทิศทางที่ เอ่อ มีคนมาชอบเรา แต่เราไม่ปลื้ม เราไม่ชอบนะคะ หรือคนที่เราไปชอบเขา เขาก็ไม่ชอบเรา อย่างนี้ก็ได้นะคะ มีความรู้สึกไม่ค่อยชอบใจในความสัมพันธ์อะไรสักอย่างนะจ๊ะ หก ดาบอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์ อืม มีใครบางคนนะคะ อยากจะออกจากความสัมพันธ์ รู้สึกเบื่อ รู้สึกไม่ชอบใจ นะคะ อัศวินถือดาบ เขารู้สึกว่ามีแต่ปัญหานะคะ มีแต่เรื่องให้เขาต้องต่อสู้ฟาดฟันตลอดเลยอะ เออ รู้สึกว่ามันมีแต่ปัญหาในความสัมพันธ์นะ อยากจะออกไป สาม สามไม้เท้า ก็ยังคิดถึงยังรัง คือยังคิดถึงยังผูกติดกับความสัมพันธ์เก่าอยู่ แต่ว่า เออ ก็อยากจะออกไปหา partner ใหม่ อยากจะไปหาคนใหม่อะ เนี่ย ทิ้งไม้เท้าเนี้ยไม่จับ จะไปจับอันใหม่นะคะ ทิ้งเราไว้ข้างหลังอยากไปจับอันใหม่แล้วนะคะ อาจจะอยากหาจุดหมายใหม่ก็ได้นะคะ เจ็ดไม้เท้ามันมีการทะเลาะอ่ะ มันมีการ มันมีแต่การทะเลาะเนาะ เออ มันมีแต่ความทะเลาะจริงๆอ่ะ สิบดาบ มันรู้สึกแบบเหนื่อยล้า อยากจะตายเลยลุกไม่ขึ้นนะคะ น่าจะทะเลาะรุนแรง อืม เก้าเหรียญ อยากจะไปยืนที่จุดใหม่ที่รู้สึกว่า มันมีความมั่นคงกับชีวิต มันอยู่แล้วตรงจุดนั้นเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกสบาย มันรู้สึกให้เรามั่นใจนะคะ The World The World โลกใบใหม่ อาจจะเจอโลกใบใหม่หรือโลกที่ค้นพบกับตัวเอง The Hierophant ขึ้นมาแบบนี้คือ ทำไมเขาถึงเปลี่ยน ทำไมคุณถึงเปลี่ยน ถึงวาระแห่งกรรม กรรมเป็นตัวกำหนดนะคะ อาจจะหมดเวรหมดกรรมกันละ The Emperor อืม ขึ้นมา The World The Emperor อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ หรือการที่มันเหนื่อยมันทะเลาะเนี่ย อาจจะการสื่อสารสัน เขาเรียกว่าทัศนคติวัฒนธรรมไม่ตรงกันก็ได้นะคะ Lover แต่ก็ยังรักกันอยู่อะ ยังค่อนข้างรักกันอยู่นะ ยังมีคำว่ารัก มีความว่ารัก The Hermit มีคำว่ารักแต่ ก็เหมือนตัวคนเดียว ก็รู้สึกเหงา รู้สึกเปลี่ยวนะคะ รู้สึกเปลี่ยวเหงานะคะ The Devil อยากจะออกไป อยากจะจบปัญหา อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ Wheel of Fortune เปลี่ยน ต้องมีใครบางคนนะคะที่จะเปลี่ยนไป ในความสัมพันธ์นี้ มันรู้สึกว่าอยากจะออกแล้ว มันเหนื่อยมากแล้วนะคะ แล้วก็มันถึงวาระแห่งกรรมแล้วล่ะ ถึงจะมีคำว่ารักผูกไว้อยู่ แต่ก็อยากจะจบอะ ไม่อยากอยู่แล้วอะนะคะ มาดูพลังงานเสริมนะคะ พลังงานเสริม ให้เสริมดีกว่าเนาะ เก้าไม้เท้า โดนทำร้ายมาหลายรอบ หรือว่ามีการทะเลาะกันเกิดขึ้นมาหลายรอบ จนมันมีเกราะป้องกันตัว มันมีสัญชาตญาณในการป้องกันตัวเอง มีการพัฒนาความรู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นใครบางคนในความสัมพันธ์เนี่ย ก็เลยเปลี่ยน เพื่อสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเอง นะคะ เพื่อให้เขาไม่เจ็บมากหรือคุณไม่เจ็บมาก สี่ถ้วย แต่ใครบางคนในความสัมพันธ์เนี่ยก็ยัง หวง หวงแหนกอดความสัมพันธ์ไว้หรือว่ามีความหึงหวงนะคะ มีความหึงหวง The Star น่าจะกอดความสัมพันธ์ไว้แล้วอาจจะขอแค่ว่า เว้นระยะห่าง เว้นพื้นที่นะคะ เว้นสเปซหน่อยนะคะ ยังไม่อยากเลิกขาดอะ Wheel of Fortune ขึ้นมาอีกแล้วนะ มีการเปลี่ยนแน่นอน เขาเบื่อตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะ อยากจะออกเบื่อไม่พอใจ อยากจะออกไปตั้งแต่ต้นแล้ว มีการเปลี่ยนอ่ะ นะคะ The Chariot อยากจะไปอ่ะ มันไม่นิ่งแล้วอ่ะค่ะ รถม้าคันนี้มันไม่นิ่งแล้ว รถคันนี้นะคะ พาหนะ ยานพาหนะคันนี้มันไม่นิ่งแล้ว มันอยากจะออกนะคะ อืม หรือไม่ก็ต้องห่างกันแบบ ห่างกันแบบไกลๆเลยนะ แล้วค่อยกลับมาคิดทบทวนนะคะ แปดดาบ อึดอัด พูดไม่ออก ไปก็ยังไปไม่ได้ แต่ความสัมพันธ์ก็อึดอัดอะ จะ จะไปได้ไงก็ผูกไว้ด้วยคำว่ารักอะ บางคนอะผูกด้วยคำว่ารัก อึดอัดเหนื่อย สิบดาบ เหนื่อยล้าแล้วอะนะคะ ยังไม่มีเรื่องของมือที่สามนะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่สองคนสองคนน่ะมีปัญหากันเองอะค่ะ แล้วมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าจริงๆนะคะ มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าจริงๆ สี่ดาบ อยากจะพักจริงๆ อืม อยากจะพักอะ มีคนที่เหนื่อยล้าจริงๆนะคะ อยากจะพักความสัมพันธ์จริงๆแหละ เนาะ หกไม้เท้า รอคอยข่าว เป็นในทิศทางที่ดี รอคอยฟังในทิศทางของข่าว ความสัมพันธ์ The Moon The Moon ไม่อยากจะเครียด ไม่อยากจะคิดแล้ว รอคอยข่าวว่าจะจบหรือจะไปต่อ แต่เป็นในทิศทางที่น่าจะจบนะคะ น่าจะจบ พระราชาถือเหรียญ หันหลัง หันข้างให้แล้วอะ เออ ถือความรู้สึกของตัวคนคนนั้นแล้ว หันข้างให้อีกคนนึงแล้ว เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนแล้วไม่ต้องรอแล้วแหละนะคะ ถ้าเปลี่ยนขนาดนี้ก็ไม่ต้องรอแล้ว เจ็ดถ้วย อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาแล้วก็ได้นะคะ อาจจะไม่ถึงขนาดเป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้ง แต่เมื่อใจคนมันเปลี่ยนอ่ะ มันก็ย่อมจะมีตัวเลือกเข้ามาได้เสมอนะ ในความสัมพันธ์ สองถ้วยมีตัวเลือก มีความรู้สึก ดี อืม มีความรู้สึกดี ให้กับคนใหม่ The Fool อิสระ อยากเป็นอิสระแน่นอน เปลี่ยนแน่นอน มีความรู้สึกให้คนใหม่แน่นอน แต่อาจจะยังไม่ได้มีขั้นถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะ แต่ เขาเหนื่อยแล้วล่ะกับเรา เขาอยากจะจบละ เขาอยากจะ เว้นค่อยๆค่อยๆห่าง อาจจะไม่ได้บอกเลิก แต่อาจจะค่อยๆห่างไป แล้วก็หายเงียบไปก็ได้นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ การทำนายในวันนี้ก็เป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ย ฟังเพลินๆกันไป แล้วก็อย่านำไปตัดสินกับความสัมพันธ์นะคะ ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็ทักสายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่สายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ